สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับเทศกาลวาเลนไทน์ที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ ทางช่องขายดี Channel ของเรา มีวิธีการทำโดนัทหัวใจมาฝากกันค่ะ เป็นเมนูที่ทำตามได้ไม่ยาก รับรองว่าอร่อยถูกใจผู้รับแน่นอนค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ มีแป้งขนมปัง แป้งสาลี น้ำเปล่า เนยสด ไข่ไก่ น้ำตาล ยีสต์ เกลือ ผงฟู นมสดค่ะ ไปชมวิธีการทำกันค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาผสมแป้งกันก่อนค่ะ แป้งขนมปัง แป้งสาลี ตามด้วยเกลือ ผงฟูแล้วก็น้ำตาลค่ะ และถัดมาเราจะใส่ยีสต์ลงไปนะคะ ตามด้วยเนยค่ะ ถัดมาเป็นไข่ไก่ค่ะ น้ำเปล่า นมสดค่ะ เราจะใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปเลยนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปตีแป้งกันค่ะ ในขั้นตอนการตีนะคะ เราจะใช้สปีดกลางค่ะ ใช้หัวตะขอตีนะคะ เราจะตีประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้เราตีผ่านมาประมาณ สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะเพิ่มความเร็วเล็กน้อยค่ะ และเดี๋ยวเราจะตีไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ สี่สิบ นาทีเลยนะคะ และเดี๋ยวเรามาชมตอนครบ สี่สิบ นาทีกันค่ะ และตอนนี้เราก็ตีจนครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพอแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำแป้งออกจากเครื่องตีเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อแป้งกันค่ะ เราตีมาจะได้เนื้อแป้งประมาณนี้ค่ะ แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปนวดมือต่อสักเล็กน้อยนะคะ เราโรยแป้งนวลลงตรงที่ที่เราจะนวดนะคะ แป้งนวลก็คือแป้งสาลีที่เราใช้ทำเลยค่ะ แล้วก็นวดๆคลึงๆทำตามแบบในคลิปนะคะ และพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักแป้งไว้ค่ะ เราจะพักแป้งไว้ในโถผสมนะคะ ก่อนที่เราจะใส่แป้งลงไป ให้เราทาเนยในโถผสม เพื่อที่แป้งจะได้ไม่ติดตัวโถผสมนะคะ และเดี๋ยวเราจะเอาแป้งพักไว้ เอาพลาสติกคลุมไว้นะคะ ให้แป้งฟูขึ้นมาประมาณหนึ่งเท่า ระยะเวลาพักประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันตอนครบ สามสิบ นาทีนะคะ และตอนนี้ก็ครบ สามสิบ นาทีแล้วค่ะ แป้งก็ฟูขึ้นมาหนึ่งเท่าแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมารีดแป้งกันนะคะ ให้เราโรยแป้งนวลสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นำแป้งวางเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมารีดแป้งกันค่ะ และตอนนี้เราก็รีดแป้งมาจนได้ความหนาประมาณนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะเราจะให้ได้ความหนาประมาณนี้เลย ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำพิมพ์รูปหัวใจนะคะ มาปั๊มลงไปแบบนี้ทีละชิ้นเลยค่ะ ก่อนปั๊มให้ทาแป้งที่ตัวพิมพ์ด้วยนะคะ ตัวเนื้อแป้งกับตัวพิมพ์จะได้ไม่ติดกันค่ะ และสำหรับเศษแป้งที่เหลือแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามานวดให้เข้ากัน แล้วก็รีดแป้งอีกรอบนึง แล้วก็ปั๊มด้วยพิมพ์หัวใจอีกรอบนึงค่ะ และพอเราทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำพลาสติกคลุมไว้ สำหรับอากาศไม่ร้อนนะคะ เราจะพักแป้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง ถ้าอากาศร้อนก็พักไว้ประมาณสี่สิบนาทีพอนะคะ สำหรับวันนี้อากาศค่อนข้างร้อน ทางเราพักไว้ที่ประมาณห้าสิบนาทีค่ะ ก็จะได้ขึ้นฟูประมาณนี้เลย แล้วพอได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนำลงทอดกันค่ะ และตอนนี้น้ำมันก็ร้อนแล้วนะคะ น้ำมันก็ร้อนแล้ว แล้วเดี๋ยวเราเอาลงทอดเลยค่ะ ในขั้นตอนการทอดนะคะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ เราจะทอดให้เหลืองทั้งสองด้านเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ทอดจนเหลืองทั้งสองด้านแล้วนะคะ เราก็จะนำขึ้นพักไว้บนตะแกรงเลยค่ะ และเดี๋ยวเราจะทอดล็อตต่อไปเลยนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำตาลไอซิ่งกันค่ะ เนยค่ะ ตามด้วยนมสดรสจืด คนให้เนยละลายเลยนะคะ และพอเนยเราละลายดีแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปค่ะ พอใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปแล้วก็คนให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ และพอน้ำตาลไอซิ่งของเราละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนผสมถัดมาเราจะใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ ใส่ลงไปเล็กน้อยนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ และพอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ได้แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาชุบโดนัทของเรากันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะนำโดนัทมาชุบนะคะ ให้เราคนน้ำตาลไอซิ่งทุกครั้งนะคะ สำหรับเทศกาลวาเลนไทน์สีที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือสีชมพูนะคะ เราใส่สีผสมอาหารสีแดงลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อทำโดนัทรูปหัวใจสีชมพูกันนะคะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ และพอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำโดนัทลงมาชุบเลยค่ะ สำหรับความสดของสีนะคะ สามารถปรับเพิ่มลดได้ตามใจชอบเลยค่ะ นี่ค่ะ พอเราชุบขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถตกแต่งหน้าด้วยท็อปปิ้งตามชอบได้เลยนะคะ และเวลาที่เราใส่ท็อปปิ้งนะคะ ให้ใส่ในขณะที่เขากำลังร้อนๆนะคะ ตัวท็อปปิ้งเขาจะได้อยู่ติดหน้าค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะชุบลงไปนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว ให้เราโรยท็อปปิ้งได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เพิ่มความน่ารักขึ้นไปอีกนะคะ ท็อปปิ้งรูปดาวของเราค่ะ ถัดมาเราจะมาทำรสโกโก้กันค่ะ ใส่ผงโกโก้ลงไปนะคะ และพอเราใส่ผงโกโก้ลงไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำไปตั้งไฟให้ละลาย และพอละลายแล้ว ก็นำมาชุบกับโดนัทรูปหัวใจของเราได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้โดนัทรูปหัวใจรสโกโก้แล้วนะคะ ตกแต่งหน้าด้วยท็อปปิ้งตามชอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆ จนครบตามจำนวนเลยนะคะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับโดนัทรูปหัวใจจากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ เหมาะกับช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์แบบนี้มากๆเลยนะคะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ